เนี่ยนี่คือสีผมที่ได้นะคะ มันก็จะออกแบบว่าเป็นสีน้ำตาลหม่นๆนะคะ ทุกคนนี่เป็นแบบเจนนี่นะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับฝน Rainy Season อีกแล้วนะคะ วันนี้นี่หลังจากที่ฝนห่างหายการทำคลิปไปนานมากๆนะ ก็จะพาทุกคนมาทำสีผมด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ จะบอกว่าจริงๆตรงนี้เขามีขายแล้วก็โด่งดังในประเทศเกาหลีมากๆเลยนะ แล้วก็ฝนเนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมของเขาอยู่พวกเซรั่มอะไรเงี้ย คือคุณภาพมันดีมาก ผมก็เลยเห็นว่าเฮ้ยพอเขาออกตัวนี้มา แล้วพอเขาเข้ามาที่ไทยเนี่ย ผมก็เลยลองไปหาซื้อมาทำสีผมที่บ้านนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นของ mise en scene ค่ะทุกคนก็จะ X กับ BLACKPINK คือเห็นหน้ากล่องก็คือไม่ได้แล้วฉันจะต้องซื้อมาลองนะ ตัวนี้เขาก็มีขายในพวกแบบวัตสันนะคะ ก็จะบอกว่าได้มาในราคาที่เป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์นะตอนนี้มากๆเลยก็คือชิ้นที่ 2 1 บาทได้มา 2 กล่องในราคา 400 บาทเท่านั้นนะทุกคน แล้วก็ฝนเลือกสีมานะคะ จะเป็น 2 สีที่ไม่เหมือนกันเนี่ย ก็คือตัวนี้มันจะเป็น primer ที่เป็น pre color ทุกคนก็คือฝนอยากจะปรับ base สีผมของฝนนะคะ ให้เบาบางลงก่อนแบบให้มันอ่อนลงก่อนเพราะว่าอันนี้ฝนย้อมสีดำเอาไว้นะ แล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดย้อมน้องเจนนี่เขาเข้าไปเนี่ยแล้วสีผมมันจะไม่ได้ดั่งใจหน้ากล่องนะ ก็เลยคิดว่าคิดเองเนาะเอาตัวที่เป็น pre color มาย้อมก่อนละกันปรับสีให้มันอ่อนลง แล้วก็ค่อยเอาสีของเจนนี่นะคะ ตัวนี้ทับไปทีตัวนี้จะเป็นสี 6A นะคะมันจะออกสีแบบ ash แบบเทาๆเบาๆ ตัวนี้นะคะเขาเป็น bubble นะทุกคนเป็นแบบโฟม ซึ่งเราสามารถทำได้เองง่ายๆเลยไม่ต้องให้ใครช่วยก็สามารถทำได้นะไปดูกันค่ะว่าสีที่ออกมาเขาจะเหมือนหน้ากล่องไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวมาดูที่อุปกรณ์การใช้ก่อนนะคะ อุปกรณ์เขาครบมาก มีเป็นพลาสติกที่เป็นเหมือนผ้าคลุมมาให้ด้วยคือเลิศมากนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้คลุมกันเลย แล้วก็มีถุงมือมาให้นะคะ ส่วนด้านในเนี่ยตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีเป็นตัวนี้ เขาจะมีมาทั้งหมด2ซองพร้อมหัวปั๊มนะทุกคนนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ดูที่ตัวเลขเอาค่ะ อย่างซองที่1เนี่ยค่ะ เราก็เทลงไปในขวดที่2ได้เลย พร้อมกับเอาตัวที่3ผสมไปด้วยเลยนะคะ ก็คือเท่ากับว่าใช้2ซองเนี่ยเทลงไปในขวดนี้เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนนะคะ ใช้หัวตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วก็วนวนวนนะคะ ห้ามเขย่านะทุกคน ก็คือวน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 ไปประมาณ 10-20 รอบอะไรเงี้ย ให้ตัวผลิตภัณฑ์ข้างในมันเข้ากันก่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีเป็นตัวเซรั่มที่เป็นแบบเป็นทรีทเมนต์นะคะ มาบำรุงให้ด้วยนะตัวนี้ ก็เดี๋ยวลองทำกันเลยค่ะ ทุกคนอันนี้นะคะผมก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการแกว่งไปแกว่งมาจนรู้สึกว่ามันเข้ากันแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฝานะคะ จากฝาธรรมดาเนี่ยเป็นฝาที่เวลากดแล้วมันจะเป็น bubble ออกมานะทุกคนนี่ พร้อมแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีผมกัน เดี๋ยวฝนเริ่มจากการแบ่งผมก่อนนะคะ ก็แบ่งแบบง่ายๆเลยเพราะว่าผมฝนมันยังไม่ได้ทิ้งเฉดกันมากทุกคนตรงนี้มันยังขึ้นเป็นโคนดำแต่ด้านล่างมันจะเป็นแบบสีน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทิ้ง กันมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวฝนจะเริ่มจากข้างล่างก่อนละกัน คือไม่รู้ทุกคนเริ่มจากแบบไหนอาจจะเริ่มจากข้างบนก่อนก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ความถนัดเลย ตอนที่ฝนทำอ่ะฝนสระผมไว้แล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้ครีมนวดนะคะใช้เป็นยาสระอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่เซรั่มอะไรไว้เลยนะไม่รู้ดีคือคิดไปเองว่าถ้าเกิดใส่แล้วมันโดนผมไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเวลาสีออกมามันจะไม่เท่ากันก็เลยเลือกที่จะสระผมใช้แชมพูอย่างเดียวแล้วก็เป่าให้แห้งแค่นั้นเลย ด้วยความที่มันเป็น bubble เป็นโฟมอะเนาะมันก็จะแบบ แทรกซึมเข้าไปที่ผมง่ายง่ายกว่าแบบครีมอะผมว่าใครที่แบบว่าผมยาวอะค่ะก็ลองใช้แบบสีนึงอะถ้าเกิดซื้อมาเป็นคู่ก็คือสีหนึ่งสองกล่องแต่ฝนอะผมสั้นแบบไปทางค่อนทางประบ่าหน่อยอะก็คิดว่าขวดเดียวน่าจะพอสำหรับ1กล่อง1สีนะอย่างที่ฝนจะทาเป็นเอ้ยไม่ใช่ทาฝนจะย้อมเป็นสีพื้นไว้ก่อนกลิ่นเขาแบบอ่อนมากทุกคนคือมันอาจจะมีสารเคมีบ้างแต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นแรงจนแบบว่าไม่ไหวอะ ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการโปะน้องโฟมของเรานะคะไปเรียบร้อยแล้วคือ1ขวดใช้เกือบหมดอะมันยังเหลือนิดหน่อยแต่ก็พอแล้วล่ะมันฉ่ำมากก็เดี๋ยวฝนจะทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าสีผมมันจะออกมาประมาณไหนนะกลับมาแล้วค่ะทุกคนผมก็ไปสระผมมาแล้วนะคะ1รอบโดยที่ฝนสระน้ำเปล่าอย่างเดียวนะทุกคนไม่ได้ลงแชมพูนะคะนี่ก็คือสีที่ออกมามันก็จะมีความแบบนี้ทองๆหน่อยเดี๋ยวฝนจะเป่าให้แห้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลองย้อมนะคะตัวนี้ทับอีกรอบหนึ่งเป่าผมก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้นะคะผมก็ไปเป่าผมมาแล้วนะทุกคนก็สีของโรเซ่ที่เป็น pre color นะฝนย้อมออกมามันก็จะได้ประมาณนี้คือในกล้องมันอาจจะดูไม่ค่อยเหลืองมากแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสีจริงมันเหลืองเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวฝนจะย้อมสีน้องเจนี่ต่อเลยนะคะก็หวังว่ามันจะได้ออกมาหม่นประมาณนี้ไปค่ะไปทำนะคะก็จะเป็นตัวที่ฝนผสมแล้วเดี๋ยววนเขาอีกนิดนึง อันนี้มันจะออกแบบ สีน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นฉุนกว่านิดนึงนะทุกคนไปเลยค่ะลุย ตอนนี้ทุกคนผมก็ทำสีของเจนนี่นะเสร็จแล้วเดี๋ยวรอประมาณ 30 นาทีเหมือนกันนะคะสีแรกที่ฝนทำของโรเซ่เนี่ยผมก็จะล้างน้ำเปล่าใช่ไหมทุกคนแต่ว่าฝนยังไม่ได้ใส่ทรีทเมนต์นะก็ฝนเก็บมาไว้ใส่ทีเดียวในรอบนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีของเจนนี่ที่ฝนทำทิ้งไว้นะมันจะมีความเป็นสีแบบม่วงๆอย่างเงี้ยทุกคนก็ลุ้นเหมือนกันว่าออกมาจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้ 20-30 นาทีเหมือนเดิมนะคะแล้วผมก็จะไปล้างออกแล้วก็เดี๋ยวไปใช้ทรีทเมนต์กันเดี๋ยวมาดูกันว่าสีหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะไปค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะนี่ไปล้างมาแล้วนี่เดี๋ยวฝนจะลองเป่าผมดูนะ เนี่ยนี่คือสีผมที่ได้นะคะ มันก็จะออกแบบว่าเป็นสีน้ำตาลหม่นๆนะคะ ทุกคนนี่เป็นแบบเจนนี่นะคะ เราดูค่ะสุขภาพผมยังดูเงางามอยู่เลยชอบมากกับ2สีที่เลือกมานะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะฝนใช้เบสให้ผมมันสว่างขึ้นก่อนตรงนี้มันอาจจะสว่างนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นผมที่เป็นแบบผมดำจริงๆที่มันเพิ่งเกิดใหม่อะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นผมที่เคยทำสีไว้อยู่แล้วทุกคนแต่ว่าอยากให้ดูว่าตอนที่ย้อมมันไม่มีรอยต่อระหว่างอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าผมมันดูสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยจากตอนแรกผมฝนดำใช่ไหมแล้วย้อมสีแบบน้ำตาลเข้มไว้มันจะมีความกระด่างกระดำไม่เท่ากันแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากเปลี่ยนบ้างอยากเปลี่ยนลุคบ้างเนาะก็ลองดูนะคะใครที่ชอบสีผมที่แบบว่าไม่ได้ไปทางติดเหลืองหรือว่าโทนส้มมากๆค่ะอยากได้น้ำตาลหม่นๆก็ลองเลือกสีนี้ดูนะคะก็ตอนนี้ที่เขาเอาเข้าไทยเขาจะมีขายในวัตสันเนาะที่ฝนไปซื้อมาก็จะเป็นกล่องละ399ชิ้นที่ 2 1 บาทนะแล้วก็จะบอกว่าคลิปนี้เขาไม่ได้มีสปอนเซอร์ให้ฝนนะทุกคนฝนอยากแบบลองเองนะคะเพราะว่ารัก BLACKPINK ก็เลยแบบไปซื้อมาลองเองนะแล้วก็หรือว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่า2กล่องมากไปก็ลองซื้อแบ่งเพื่อนหรือว่าลองหาในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะคะเขาก็มีขายอยู่เป็นแยกกล่องนะน่าจะประมาณ240นิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวฝนแปะลิงก์ไว้ให้นะคะยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะใครที่มีอะไรแบบต้องการแนะนำหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อฝนที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะก็ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe RAINYSEASONS ด้วยนะจ้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย